ของดีต้องบอกต่อ
ฮู้ขุนพลเสือ เป็นฮู้ที่ทำเป็นระบบพิมพ์ ลงตราประทับเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตราประทับเหมาซาน ตราประทับแปดทิศ และลงสัญญาเลือดของเหมาซาน ถือว่าเป็นฮู้นำฤกษ์สูงสุดของฮู้พิมพ์ ฮู้นี้จะอยู่กับเรา และมีระยะเวลาอายุพลังงานได้อีก 60 ปี พุทธคุณ เป็นฮู้ที่มีพลังงานธาตุทองทั้งหมด ส่งผลดีกับทุกคน ทุกอาชีพ และทุกวัย ทำให้ดวงของเราทำอะไรถูกจังหวะ ถูกโอกาส ปรับดวงให้เสถียร ทำให้พลังงานในยุคนี้ส่งผลดีกับเรา คนที่ดวงไม่ดีจะดวงดีขึ้นเรื่อยๆ ข้อควรระวัง ให้พกติดตัวเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 1 ปี 8 เดือน ห้ามพกโดยเด็ดขาด ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตัง หรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการค่ะ